แบบว่า
อุ้ยแม่นบ่อุ้ยปาด
เหลืองอุ้ยอุ้ย
อย่าบอกนะว่ากบอะ
นี่ตัวแรกของวัน
คนแรกด้วยคนมานด้วย งานดี
นี่ครับ
กบจ้ากบจ้ากบโอ้จ้า
มากินข้าวก่อนจากสามคำ
บ่ เฮ็ดขึ้นว่าเราไปก่อนมันบ่เฮ็ดยาเราท่า มันฟ้าไปถามมันแจกแจกมีคนเข้ามา เมื่อ ลุยลงมา
สะพายใหม่
เจ้าเนี่ยผู้แรกจะไป
คนข้างหน้านี่คุ้นๆแต่วะ ไปวันนี้วะ แกว่าคุ้นๆนะ ไม่ใช่อ่ะ งานเขายุ่งมากในเมืองยอเก็บนี่ วันนี้เราจะพากันไปไหน
มาไปตกกบครับผม
ตกตกอยากครับตกกระปู วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน ปกติ
เรายังว่าอยู่พ่อแม่ <laughs> เอ๊ะมึงอย่างงี้แม่ผมไม่เคยพาผมมาลำบาก
ตื่นเช้ามาก็ทำเบรกฟาสต์ให้ผมแล้ววะ ตอนบ่ายผมก็ไปฟิตเนส ตอนเย็นผมก็ไปว่ายน้ำไม่รู้นะอายพาผมมาทำอะไรเหรอวะ
มองคอกงัวหัน มี <laughs>
เห็นบ่เนาะ
มีหยังละหำ
อย่าบอกนะว่า
นี่ตัวแรกของวัน
คนแรกด้วยคนมานด้วย งานดี
นี่ครับ
กบจ้ากบจ้ากบโอ้จ้า โอ้โอ้จ้า มาจ้าอยู่ว่ากู ก็ที่ตะบ้านอยู่หรือบ่บัดนะ พูดไปหาไป มีหาบ่
บ่มีอย่างที่ โอ้ย มึงก็บ่ตามนะไอ้คุณนี่ส่องคักเลยนะ
ซ่องซ่องใส่ยังไงเลย มือซ่องเลย
อ้าว ได้
พูดไปหานะอายพุ่นอายเราได้อย่างนั้น
เจอไหมครับ
<laughs> คนหาอยู่จ้ะ
คุณเขาโง่ฮะ
ได้ชื่อเถอะละ มันเป็นแบบนี้
มีบะ
ได้ก็มีแต่ห่างไหม
แวะมาชมเจ้าของช่อง
อะไรอะไรเจ้าของซองเลย
<laughs>
มันจะได้พอโตอยู่บ่เจ้าของซองเลยเทน มันอยู่จังได
อืม
ค่อยได้กบ
ปะปีได้แล้วกบ
กบ
แม่น
นี่อยากปะปินี่ บ่แม่นแม่เพิ่นเหรอ
อืม
แม่เพิ่นได้หยัง
ยัง
เขียดเหรอ
ยังยังไม่ได้ โอ้
พูดไปเลยเนาะมันนะ
อื้อหือ อิ๊ช
ขาดไปแล้วนะคะ
โอ้
คนไทย
สุดยอดอีหลีว่าว่าก็ว่าฮะเรียนรอดอหน้าสิยังก็บ่ได้หน้าก็เอ้ยลิ้นพัน <laughs> เรียนรอดอก็ยังบ่ได้บุปานนี้
มีแต่บ่กินเอ้ยเพิ่นจะได้กินเขียดแต่ละโต
อืม
อืม
วันนั้นก็กินบ่หมดโยนทิ่ม
หมาน
ไปประมาณจะติดตามไปเสียเวลาบ่
เออ ใครบ่มา
ติดตามไปยากมากมันจะเขียน
<laughs> อื้อ
บ่มีหาเลย บ่มี
นี่นี่เรา
เบิ่งเอาเนาะ
หา
ใจเย็น เพิ่งเริ่มต้น สิเย็นอีกสำใดไป
อืม
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
เปลี่ยนจากหากบไปหาขุดจิรอบ
ไม่ใช่ยาม ไม่ใช่ยามผมไม่ได้เป็นยาม
อืม
เอาตรงนี้แหละ จะเอาเราเอาอะไรรู้ไหม
เอายัง
กระปู เปิดซิงด้วยกระปู ได้อยู่บ่ละกระปูก็ไม่ได้เอาง่ายเด้อ
เฮ้ย
ตัว พอดีเอาไปดองตัวแม่
อืม
ไปไปไปพูด พอ
ยังไปซ้
เขียด ไม่ต้องขายที่ถูกไปก็ได้ เอาอยู่บนนี้ลุง ว้ายเอียง เสียใจ
ำมาหากบ
ได้ปลาคอ
ได้ปลาคอ เบิ่งปลาคอ
แถมกับปูอีกตัวหนึง ได้การ
ไหนกัน
มันมีอะไรลูก
โอ้
ไปไป
อุตส่าห์ให้ เวลาในกล้อง บ่ได้จักเทื่อ
งัว งัวทำเอ้ย
เออ อืม วาสนาบ่ได้ดอกกบได้แต่กระปู
กระปูก็ยังยาก เอามากินกระปูด้วยฉัน
นี่ไงที่เธออะไร ฮะมีอะไรในที่เธอไหม ใช่สิ
นี่
จบ
เออเออเออ เออ เอา ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ คิดเรื่องคิดเรื่องคิดมองอะดิ ไอ้โคตรบอกว่า
เฮ้ยได้ได้ได้
นี่แหละ
เห็นโดดอยู่เออเออ
บ่แม่นว่ะมันเป็นสีเหลือง เอากระปูฮะ ปูกระปู ถ้ามากินกระปู
อืมเขามากินกระปู
กระปูเสร็จก็เขียดอีก อีหลีบ่ได้ปลอบใจเจ้าของล่ะ บ่หอดซ้ำหำเลย
ยังไง นี่นี่ตัวสีเหลืองนี่
อันสีเหลืองอีหลีเลย กบอ่ะกบอ่ะฮะ เอาสีเหลืองเนาะบ่มีไฟเอาหัวเหลืองเอาหัวเหลืองนะ
เออ อืม
นี่แม่ ตัวนี้ก่อนมา นี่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 
เฮ้ย
หันได้เห็นบ่หันหัน
เฮ้ยเฮ้ย ตัวเหลือง
กินวะ เดี๋ยว
เฮ้ย
มันกินว่าหัวเหลือง
โอ้ไม่ได้หรอกครับ พ่อแม่ไม่เคย
พากิน
พากินอะไรแบบนี้
กินไม่เป็น
อืม
ไม่รู้กินอะไร จบ กาเฮิม
อืม
เหยียบยัง เฮียด มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย
เคยเจองูอยู่บ่ไฟ เคยเจอ
อืมคนลุกบ่อะไร
งูแบบใหญ่แหงที่จะสิไปทางไหน ปล่อยน้ำไปพอ ไม่ใช่ได้
นี่ครับกระปูตัวเดียวรักษาเท่าชีวิต
อ่า เบาหลายมันสินัก
อืม
มันสินัก
เด็ด
พูดละช็อตเด็ด
เบ้ามันนอนอยู่ฮะ
โอ้มันมันมีอัน้นั้นเนาะ
โอ ย
เออ
ปาด
เอ๊ะตัวบักใหญ่เนี่ย
ไงเลย
คนหมานคนหมาน
คนมานผมติดตามเซียน
เซียน เซียนกะปิ
อืม เซียนปี
หาผัวมันก่อนเด้อ เออ นอนเมฟเมาเมาอยู่ หาเมียมันก่อน หาผัวมันไหม
นี่บูมีครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้บ้ามันเข้าเบ้าบ้า
มันกำลังจะเข้าเบ้า
กะหันไปหาช่างกั้งคุณน่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เหรอ ได้อีกของได้อีกตัวหนึงเป็นสอง
เกิดยังขึ้น
สองมือสองมือ
สองมือเลยวะ เฮ้ย ยื้ยตัวใหญ่เลย โอ้บ่ธรรมดาคงไพ
ของได้แล้วเนาะ
หาใหม่เพื่อ เพื่อเจอหมู่พวก
เออ เมื่อกี้ก็เขียดกันอยู่นี่เลยทิศ เริ่มต้นไม้ เออ อย่างนี้
เขียนน้อย
พอวันอาทิตย์มันไม่อยากออกกล้องเดี๋ยวจะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบถ่ายคนบ่ทัน
แม่บอกว่า
มีแม่นบ่อุ้ยปาด
เหลืองอุ้ยอุ้ย
ตัวที่สอง
มาแล้ว
ปาดอีกตัว
นี่ เธอที่สอง
อืม
สอง
ตัวที่สี่
กิ่งไม้กิ่งไม้
เฮ้ย
กิ่งไม้กิ่งไม้กิน ปูมันอยู่ผู้เดียวนานแล้วได้ไหม
อืม ได้ปะโอ้กับ
ปูอยู่บัดนี้ มาเก้า
เออเพิ่น เพิ่นได้กบแล้วเพิ่นก็บ่อยากได้กับปูแล้วเลย
เออ
อยากโยนทิ่มแล้วโลด
เอออะไรได้